เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก
ท่านเข้าร่วมเดินเที่ยว
ขึ้นไม่ได้เต็ม
ขึ้นไม่ได้เต็มก็ไปถ่ายรูปอย่างเดียว
มันเต็มแล้ว
จุดคัดกรองเฉพาะคนที่จะขึ้น
วันนี้คนก็มามาก ตรงนี้ก็เป็นจุดคัดกรองผู้ที่จะขึ้นบนเขื่อน
ครับขอแจ้งนักท่องเที่ยวครับ ท่านที่จะขึ้นชมสันเขื่อนครับตอนนี้เราปิดครับ เนื่องจากลานจอดเต็มนะครับ เข้าร่วม
แต่ตอนนี้ก็ขึ้นไม่ได้เพราะสันเขื่อนเต็มแล้วไม่มีที่จอดรถ ถ้าต้องการขึ้นไปบนสันเขื่อนก็จะต้องรออีกประมาณ2 ชั่วโมง
เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาใช่ไหม
เราก็ต้องเดินข้ามถนนไปถ่ายภาพสันเขื่อน การข้ามถนนก็ต้องระวังเพราะรถแล่นมาอย่างต่อเนื่อง เขื่อนขุนด่านนี้ก็เป็นเขื่อนที่รองรับน้ำมาจากด้านบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทางด้านน้ำตกเหวนรก ก่อนเก็บกักและผันระบายน้ำสู่แม่น้ำนครนายก ในอดีตนี้ก็จะมีการสร้างเขื่อนขนาดเล็กเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่าน แต่ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งปัญหาน้ำท่วมได้ จนกระทั่งมีการสร้างเขื่อนใหม่ทับของเก่า ก็กลายเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนี่เอง การมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนี้ก็ประกอบไปด้วย 2 จุดใหญ่ๆ อย่างแรกก็คือการชมวิวบนสันเขื่อน ซึ่งก็จะให้ภาพอ่างเก็บน้ำในมุมสูง ที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาอันสวยงาม อีกอย่างคือการเที่ยวเล่นน้ำทางด้านล่างของเขื่อน โดยนอกจากจะทำการระบายน้ำตามฤดูกาลในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือเทศกาลต่างๆ ก็จะมีการผันน้ำ เพื่อให้ประชาชนได้ลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานด้วย มีการจัดทำที่จอดรถ ซุ้มเพิงพักผ่อนหย่อนใจไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว วันหยุดจึงเนืองแน่นไปด้วยผู้คน โดยเฉพาะเด็กๆ และครอบครัวที่พาลูกหลานมาเล่นน้ำ
ไม่ให้ทำให้ อ๋อจอดข้างบนนี่เหรอ เออ
ห้ามจอดรถบนสะพาน เพราะจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จากทางหลวงหมายเลข 3049 ก่อนที่จะถึงน้ำตกนางรอง ก็จะมีทางแยกเข้าเขื่อนขุนด่านปราการชล เมื่อมาถึงวงเวียนก็จะมีทางแยกซ้ายขึ้นสู่สันเขื่อนครับ
ก็ถ่ายไว้ที่ว่าเนี่ย
วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ ก็จะเล่าให้ฟังใหม่ในวันต่อไป วันนี้สวัสดีครับ